พัสดุเฮนะครับของยายนงนะลูก หนูไปแกะของยายทำไมอ่ะ มีเฮไปแกะของยายนงทำไม มันของยายนงเนี่ยนั่นน่ะ โอ้ย ไปแกะพัสดุคนอื่นเขาทำไมเนี่ย ไม่ใช่ของตัวเองนะ เอาเก็บไว้แม่ เอา เก็บไว้แม่ลูก เอาไว้เร็ว เก็บเก็บ เอา เอา บอกเท่าใดห้างไปแกะบัดนี้ อุ้ย ไหว ไหว บอกเท่าใดห้างแกะไหว หืม ยายนง มันบ่แม่นของบักหลา เอาไว้แม่ นั่น อ้าว ยังสิไปเปิดอยู่ เอา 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 โอ้ย เบิ่งเอาโลด ของยายนง มันบ่แม่นของมีเฮดิน่ะลูก เอาไว้แม่ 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 มันบ่แม่นของเฮดิน่ะ เอา ยังสิไปเปิดอยู่ เอามาไว้แม่ นี่ เอามา มันบ่แม่นของเฮ นี่ นี่ หนูไปกัดทำไมน่ะน่ะ ถุงของพัสดุยายนงนี่น่ะน่ะ หนูจะไปเปิดทำไมเนี่ย นี่ นี่ ของเพิ่นดิน่ะ บ่แม่นของเจ้าของน่ะ ของยายนง